มันได้จริงหรือเปล่านะครับ ว่า เห็นยูทูบเบอร์เขาทำนะครับ ผมก็อยากจะลองบ้างนะครับ ก็ ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็เป็นลิงก์ของ ลิงก์เชิญเพื่อนของผมนะครับ หรือจะใส่โค้ดผมก็ได้นะครับ ข้างๆนะครับ ทุกคน มันจะได้จริงไหมนะครับ ก็ มาลองดูนะครับ ว่าอนาคตผมจะแบบทำเงินกับไอ้ ผมจะถอน กับไอ้แอปนี้ได้ไหม ผมเป็นคนธรรมดานะครับ มาดูกันว่ามันจะได้ไหมนะครับ ก็อย่าลืมกดลิงก์ <coughs> คำเชิญเพื่อนผมนะ ไม่งั้นก็กรอกโค้ดได้นะครับ <coughs> นี่ครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับก็คือสำหรับวิธีการเล่นนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเข้าไปอ่านนิยายที่เราอยากอ่านนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าอ่านเลยนะครับ โอเคครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนอ่านเลยนะครับไอตัวนับเวลาข้างบนมันก็จะนับไปนะครับ <coughs> พอสิ้นสุดมันก็จะได้นะครับ มันก็จะได้เหรียญของเรา นะครับ อ่ะรอไปนะครับ ก็อ่านอ่านไปนะครับ คือแบบมันดีนะครับ คือแบบเราอ่านนิยายเราก็ได้เหรียญ อ่าพอมันเต็มแล้วให้เรากดแบบหนึ่งครั้งด้วยนะครับ เออกดเลื่อนหนึ่งครั้งด้วยนะครับ มันก็จะ เริ่มนับใหม่นะครับ ก็แอปนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้ตังค์จริงไหมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อน ไว้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูกันนะครับ ว่าแบบถ้าเราแบบทำยอดครบแล้วเราจะถอนได้ไหม เราจะแบบได้เงินจริงๆไหม ก็ถ้าอยากให้แบบคลิปหน้ามาแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดหรือใส่ลิงก์ข้างล่างมามาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคน บาย